The enemy hit objective Enemy is faltering. It's our chance to keep attacking. Back now!
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ปืนที่ผมถืออยู่นั้นก็คือ AKM นะครับนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามี skin ใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือ skin New Dawn นั่นเองครับคุณผู้ชมเอ่อจริงๆ ผมอยากจะได้ ซี ไอ สิบเก้า นะ เพราะว่าเป็นเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะไม่มี skin เลยครับนะ เออ เหมือนปืนลูกเมน้อยครับนะ อะไรประมาณนั้นเลยครับนะสุ่มไปสุ่มมามาได้ AKM ว่ะคุณผู้ชม แล้วมันก็สวยใช้ได้ครับนะ แล้ว part นี้ครับ เป็น part ที่ skin ให้อุปกรณ์มาแบบไหน เราจะเล่นแบบนั้นเลยครับนะ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ผมดูจากรูปทรงของมันแล้วเนี่ย น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ เออ คุณผู้ชมไปะเราดูกันเลยว่า skin ตัวนี้เนี่ย มันให้อะไรมาบ้างครับ Let's go เลยครับผมสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับเน่เป็นไงคุณผู้ชม สวยไหมเออ เอาว่ะ เท่ระเบิดไปเลยครับ โอ้โห ปืนแห่งอนาคตโปเนี่ย New Dawn ใช่ไหมรุ่งอรุณใหม่ครับ โอเค เรามาดูบาเรลกันครับคุณผู้ชม ตัว skin นั้นให้เออใส่มาเป็น AKM Bevel Long Barrel ครับคุณผู้ชม เพิ่มการยิงระยะไกลขึ้นครับนะแล้วก็เอ่อ control กับ Stability นิดหน่อยครับนะ ไม่มากไม่มายครับ เอาวะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วมันก็ติดเลเซอร์มาให้เราด้วยครับ <laughs> ช่วงหลังๆนี่คือ skin ที่เอามาเนี่ยมันจะต้องมีเลเซอร์มีไฟฉายมาตลอดเลยนะ เออ แต่ก็ดีครับ ช่วงหลังผมเริ่มติดเลเซอร์แล้วเหมือนกันครับนะ ส่วน muzzle ครับเขาใส่เป็น Poseidon Flash มาให้ครับนะคุณผู้ชม เพิ่ม control ครับนะ เออ มันต้องเพิ่ม control นี่แหละ AKM มันดีดจัดไง ส่วน Foregrip ครับเขาใส่เป็นเอ่อ Secret Order Bevel ครับนะคุณผู้ชม มันจะเป็นเอ่อการควบคุมเอ่อแรงถีบแนวดิ่งครับนะ มันจะได้ไม่ต้องถีบลงด้านล่างมากครับนะ เวลาเรายิงไกลๆยิงนานๆ กดเมาส์ค้างเนี่ย มันจะได้สั่นอยู่แต่แถวๆแนววนครับนะ ส่วน magazine เขาให้มา สี่สิบ นัดครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเราใส่เป็น สามสิบ นัดล่ะ โอ้โห stat เพิ่มขึ้นมาแบบ โอ้โห อย่างเถื่อนนะคุณผู้ชม เออ เอาว่ะ ใส่แม็กเมาส์มาให้ด้วยครับนะ skin ตัวนี้เพิ่งจะเคยเห็นครับนะตั้งแต่ซื้อ skin มาเอาว่ะ ส่วน rear grip ครับ ใส่เป็น เอ เค Skeleton ครับคุณผู้ชม เพิ่ม control นิดหน่อยแต่ handling นี่เต็มหลอดเลยครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้เนี่ย handling น่าจะลดลงกว่านี้เยอะมากครับนะ ส่วนพันท้ายครับ ตัวปืนใส่เป็น ยู อาร์ Spec Ops ครับ โอ้โห ตัวชอบของผมเลยนะคุณผู้ชม บวก control กับบวก Stability ครับนะ ไม่หนีห่างกันมากครับ แล้วก็ scope ครับคุณผู้ชมใส่เป็น Recon หนึ่งจุดห้าทับห้า ครับ ซึ่งเป็นกล้อง scope ที่ผมใช้บ่อยมากเกี่ยวกับพวกปืน Marksman Rifle นะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งไม่รู้สิ ใส่แล้วมันค่อนข้างจะเสถียรนะครับนะ ระยะที่ สอง ถ้าเราซูมลงไปเนี่ย ผมว่ามีเฮแน่ๆครับ <laughs> น่าจะสั่นนะดูทรงแล้วนะ เออ ต้องไปดูในสนามซ้อมกันครับ stat ที่ได้ประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่นะครับนะ มันกลางๆครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ย ตรงนี้น่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าครับนะ ตรงนี้น่าจะประมาณ หกสิบ ปลายๆครับนะ ไม่หนีห่างกันมากครับ เออ แล้วก็ fire rate หกร้อยครับนะ บวกกับกระสุนที่พุ่งเข้าไปหาศัตรูไวมากครับนะ หกร้อยแปดสิบเก้า เลยคุณผู้ชม เออ เอาว่ะ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเราเปลี่ยน muzzle ผมเป็นตัวนี้ เอ เค Backfire Suppressor เนี่ยคุณผู้ชม มันจะบวก Stability กับระยะใช่ไหม แต่สิ่งที่ได้มาคือความที่กระสุนจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูไวขึ้นเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสาม เลยคุณผู้ชม อย่างสุดนะครับนะ เออ เอาว่ะ แต่เราใส่ไม่ได้ครับ ไม่ตรงคอนเซปต์คุณผู้ชมนะ เอาว่ะ ในส่วนทางด้าน calibrate ครับ บาเรียลเนี่ยผมอัพเต็มหมดเลยครับคุณผู้ชมนะ ทางด้านขวาเลยครับ บวกเอ่อความเสถียรในการยิงและก็ความไวของกระสุนนะครับนะ ส่วน foregrip ครับ ด้านบนผมใส่ Extra Control ใส่ไม่ไม่หมดนะครับนะคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่เคยบอกครับ เดี๋ยวเสียสมดุลของปืนนะครับ ส่วนด้านซ้าย เอ ดี เอส Movement Speed หรือ End Down Sight Movement Speed เนี่ยผมยัดเต็มหลอดเลยคุณผู้ชมนะ ให้มันโยกยิงไวๆหน่อยครับ ส่วน grip หลังครับด้านบน Extra Control บวกสี่นะครับนะคุณผู้ชม ส่วนด้านล่างเนี่ย Hip Fire ครับบวกสี่เหมือนกันนะ เวลาเราวิ่งยกปืนเนี่ย พอเราเจอศัตรูเนี่ย มันจะได้ยิงไวๆหน่อยครับนะคุณผู้ชมนะ ประมาณนั้น แต่ไม่รู้จะทันชาวบ้านเขาป่ะนะ <laughs> ส่วนพันท้ายครับด้านบน Extra Control บวกสี่เหมือนกันครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย Firing Stability เนี่ยเต็มหลอดเลยคุณผู้ชมนะ พันท้ายมันจะเพเยอออกมาแบบนี้เลยครับนะ ตอนแรกเขาให้มาแค่นี้ใช่ไหมเออ ไปทางขวาสุดเลยครับนะ เพราะว่าทางซ้ายมันจะได้แค่ เออเขาเรียกอะไรอะ End Down Sight Speed ครับนะ มัน End Down Sight Speed เราเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น Extra Control ดีกว่าครับ ส่วน scope เนี่ยไม่ซูมเหมือนเดิมครับ ลดลงหมดเลยครับคุณผู้ชมนะ เพิ่มระยะในการมองเห็นของเราให้มันกว้างไกลขึ้นครับนะ ส่วนโค้ดปืนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเซฟไปให้ EGC สาม นะคุณผู้ชม ผมมี สาม กระบอกเลย เออ ดูดิ อันนี้ตัวแรกครับนะ อันนี้ตัวรีบิวอันนี้ตัวล่าสุดครับ <laughs> เอาว่ะ แต่ถ้าอยากได้แบบนี้ เออคุณผู้ชมต้องสุ่ม skin เอานะ เออ ประมาณนั้นนะครับนะ เท่มากครับบอกเลย โค้ดปืนประมาณนี้เลยนะครับนะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูได้ครับคุณผู้ชม นี่เป็นไงคุณผู้ชม โอ้โห เท่ว่ะนะ ตั้งแต่ได้ skin ปืนนี้มา skin ตัวเนี้ยสวยสุดแล้วเออจัดไประยะแรกครับ เอาว่ะเอาเรื่อง เอ้ย โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะยิงถึงปะวะ ยิงถึงเลยนะแต่น่าจะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ครับนะเพราะว่าปืนมันดีดมากๆคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องครับนะต้องกั้นหายใจยิงว่ะเพราะว่าถ้ายิงธรรมดาก็น่าจะไม่นิ่งพอครับ ดูดิ ดีจัดอะคุณผู้ชมโอเคซูมระยะที่สองเลย เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ เอาว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวหุ่นมันยืนนิ่งนี่ไงคุณผู้ชมเราเลยยิงโดนปะวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยดีดออกด้านข้างสักเท่าไหร่นะเออ อารมณ์เดียวกับ เอส จี ห้าห้าสอง เมื่อคลิปที่แล้วเลยครับนะ โอ้ยเอาเรื่องวะต้องคอยกดเป้าลงคุณผู้ชมโอเคดูเลเซอร์ข้างครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันส่ายวะเออ เอาว่ะ โอเค โอ้โหผมคิดว่าเลเซอร์น่าจะต้องระยะประชิดล้วนๆครับไม่เกินเอ่อกี่เมตรนะ ห้าเมตรถึงสิบเมตรครับน่าจะหวังผลได้ ใช่ไหมเออแต่ถ้าระยะอยู่ที่ห้าสิบเมตรน่าจะบอกเลยว่าปวดข้อมือแน่นอนครับ เอาวะเอาเรื่องอยู่ ถ้าใส่โยกยิงล่ะจะเป็นยังไงวะ ก็ได้อยู่นะ เออยกสโคปก็ไหวอยู่ นะ เจ๋วครับ ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมไปะเดี๋ยวเราไปดูสนามจริงเลยว่า AKM Skin New Dawn มันจะ New Dawn จริงหรือ New Down ครับ Let's go เลย เอาว่ะคุณผู้ชมด่านไนเอ็ดครับมาเลย สาดเข้าไปครับเห็นเห็นอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นได้ไงสัญชาตญาณมันบอกโอ้โหเอาว่ะเอาเรื่อง
Be advised,
เอาเรื่องเอาเรื่อง อยู่นะ
enemy troops are attacking objective Alpha.
อย่าบังเพื่อนอย่าบังอย่าบังเช็คอยู่เช็คอยู่ เอาดิ ระเบิดควันไหมครับ บวก grenade โอ้โหอยู่เป็นโขงเลยอยู่เป็นโขงเลยอยู่เป็นโขงเลยนะ โอ้โหสาดยับสาดยับ เฮ้ยอะไร อะไรล่ะครับผมโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เว้ยเอ้ยปล่อยจังเลยโอ้ยลงมาเยอะอะไรขนาดนี้ ลงมาเยอะอะไรขนาดนี้เดี๋ยวขอวิ่งหน่อยเถอะวะขอวิ่งหน่อยเถอะวะเปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนอะไรเรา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 โอ้โหโอ้โหหลังขาด เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเออเอาว่ะ มาครับ ลุยลุยเข้าหัวดิครับ โอ้ตรงนั้นอยู่เยอะว่ะ อยู่เยอะเหรอเอาไป โอ้ยอยู่อย่างเยอะ อย่างเยอะตุยเลยอย่างเยอะก็ตุยดิครับ โผล่ดิโผล่ดิ จับมือว่ะ ขอวิ่งหน่อยเหรอวะ ขอวิ่งหน่อยเหรอวะ สไลด์สไลด์ไปยิงโอ้โหได้ตัวหนึ่ง <laughs> เอาอยู่เอาอยู่เอาเรื่อง มาหมอ กล้าหน่อย กล้าหน่อยวะ เอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอ้าว ได้อยู่ ได้อยู่หัวเข้าไปครับหัวเข้าไปครับ เฮ้ย เอ้าไม่ยิงเหรอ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 เอาดิเอาดิเอาโอ้โห หูอยู่อย่างเยอะอะ เฮ้ยทำไมแมตช์นี้มันอยู่กองกันเป็นขบวนเลยวะ เอาดิเอาสิครับเอาสิครับก็เอาสิครับ ได้อยู่วะ ก็ได้อยู่วะก็ได้อยู่วะบอกเลยก็ได้อยู่วะก็ได้อยู่วะเออเอาดิ อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งเฮลอย่าพึ่งเฮล อย่าพึ่งเฮลอย่าพึ่งเฮล แจ๋วว่ะแป๊บนึงใจเย็นดิ โหเรียกอยู่นั่นน่ะ <laughs> จะเรียกจะเรียกอะไรนักหนาเรียกอะไรนักหนากดอยู่แป๊บนึงดิใจเย็น โอ้โหยิงยับยับเลยว่ะยิงยับยับเลยว่ะยิงยับยับเลยว่ะเฮ้ย นี่ล่ะเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ โอ้โหเอาดิครับเอาดิครับเอาสิครับ โอ้โห กดยับยับ กดจนกระสุนจะหมดคลังเลยแหละ เพื่อนออกไปมีใครป่ะเออ เอาว่ะระเบิดควันไปครับพรางตัวกระสุนลอยมาลอยมา ลอยมาแล้วหวดลอยมาแล้วหวดลอยมาแล้วหวดทำอะไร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  เฮ้ยอะไรอะไรนะครับผมอะไรล่ะครับผมโอ้โหแลกปะล่ะแลกปะล่ะ ฉีดยา เอาว่ะโคตรเสี่ยงเลยอยู่มุมนี้ มุมนี้ยังเสี่ยงอยู่มุมนี้ยังเสี่ยงยังเสี่ยงครับผมยังเสี่ยงเลยครับแต่ก็เอาแต่ก็เอาแต่ก็เอาเอาดิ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 เอาสิครับเอาสิครับโอ้โห กูไปก่อนละเปิดจีช็อคแล้ววิ่งโอ้โหไม่ทัน <laughs> โอ้โหเพิ่งนึกว่าเพื่อน เมื่อกี้ไม่เห็นมันยิง ไอเวเนอะไอลืมมองป้ายชื่อ ลุยครับ อยู่นั่นเหรออยู่นั่นเหรอเข้าหัวดิครับผมโอ้โหโคตรสุดเลยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เซต skin เนี้ยบอกเลย วิ่งครับวิ่ง วิ่ง รออะไรกันเหรอเพื่อน เพื่อนรออะไรกันเหรอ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 ครับรออะไรกันเหรอครับ ระวังหลังให้ด้วยนะเออระวังหลังให้ด้วยนะ ระวังหลังให้ด้วยนะครับระวังหลังให้ด้วยนะครับ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ footwork โคตรทีเด็ดปืนนี้ หมดยังหมดยังหมดยัง โอเคหมดแล้วไปครับ เปิด G-Shock แล้ววิ่งเลย โอเคจุด บี หนึ่ง นี่กำลังแย่เลย บี สอง ก็โดนยึดเหมือนกัน
Objective Bravo two
โอ้โหก็จะกำลังโคตรดี
lost.
ทีมบุกทีมนี้ ลงด้านล่างดีกว่า ลงด้านล่างน่าจะมีฮาเฮครับดูทรงแล้ว แน่ ใช่ปะไม่ใช่หรอตาฝาดเฮ้ยเฮ้ยชิบหายเดี๋ยว โอ้โหเกือบวิ่งเพลินเป็นไง
Objective Bravo two was captured by enemy forces.
ล่ะ เกือบวิ่งอุ้ยเดี๋ยวอะไรล่ะครับ อ้าวโดน
Our forces have taken full control of Objective Bravo one.
โดน อะไรล่ะครับอะไร ล่ะครับ เข้าหัวดิครับผมอุ้ยมาแล้ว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  มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอโอ้โหโดนลุมว่ะโอ้โห เยอะเหรอครับเยอะเหรอครับเยอะเหรอครับเรียบร้อยดิครับโอ้โหทีเด็ดเลยว่ะเฮ้ย เอาว่ะ บี สี่ หนึ่ง ของโจรนี่มันสุดยอดจริงเลย เฮ้ยอะไรเข้าหัวไหมครับเอาไฟใส่กูเลยเหรอ เอาไฟใส่กูเลยเหรอเพื่อนจะหัวไปแล้วมั้งนี่ล่ะกินเนี่ยกิน เออโดนพางตัวไปก่อน อะไรอ้วนบอทแน่ๆตัวนี้ เอาดิก็เอาดิก็เอาดิก็เอาดิได้หมดอะได้หมดแล้วครับ แน่แน่เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น โอเคไม่มีใคร เฮ้ยโอ้โห <laughs> มองไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหจุดซุ่มนี่หว่าเอาว่าลุยต่อครับ เฮ้ยใหญ่มีครั้งที่สองพ่อหนุ่มทางเดิมเลยฉากเดิมเลยเนี่ย พางตัว ปลุกเพื่อนขึ้นมา พางตัวแล้วปลุกเพื่อนดีกว่าเออ พางตัวแล้วปลุกเพื่อนครับ จัดไปครับผม นี่แหละชิบหายแล้วกูโดนอะไร โอ้โห จังหวะนี้กูไม่น่าช่วยมึงเลย เห็นหลังไวๆนะเพื่อนเห็นหลังไวๆนะครับผม
Allied forces are clearing objective Bravo one.
เอาว่ะ ไปครับ ตรงนี้มีเพื่อนอยู่อุ่นใจแล้วครับ เฮ้ยใครวิ่งตามหลังวะได้ยิน ได้ยินแว่วๆ เฮ้ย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  เฮ้ยนั่นไง โอ้โห คือผมงงกับจังหวะบางจังหวะเว้ยคุณผู้ชมคือมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมมันไม่ยอมคิวตัวนั้นเว้ยมันจะคิว เราเออ
Allied forces have taken objective Bravo two.
ไม่รู้เป็นอะไรกับเราหรือมันจำเราได้ ว่าเราไปคิวมันวะเออแปลกว่ะเฮ้ย อ้าวทำอะไรคนเดียวเลยครับตุยดิครับผม
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
อ้าวอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะเห็นนะ เห็นนะตามเขาเรียกเขาเรียกตามเขาเรียกตามเ ขาเรียกตาม
We're over the halfway mark. Stay sharp and keep moving.
หลบ หุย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 มันเอามันเอาไฟยิงมันเอาไฟยิง <laughs> นี่ไงเอาระเบิดไปกี่เอาระเบิดไปดิเอาไฟก็เอาระเบิดสวนกลับไปครับ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ร้องเหรอใครร้องวะใครร้องวะใครร้องวะโอ้โห
Combatants in objective Bravo one
ไม่ แรงแต่เร็ว ครับนะ
have been eliminated.
เค สี่หนึ่งหก เอาวะจังหวะนี้หมอจะมาช่วยผมไหม ดูว่าหมอมันจะรอดไหมไม่รอดวะเอาวะแล้ว
The enemy has taken objective Bravo one.
ป้องกันจุด บีสอง ได้แบบว่า เจ๋งมากอะคุณผู้ชมบอกเลย เราจะไปทางไหนดีวะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวมันน่าจะลงมาตรงนี้แล้วมั้งผมว่านะ นั่นไง พูดแล้วก็มาจริงๆ พูดแล้วก็มาจริงๆ เอาวะ ระยะสองโดนปะวะ โอเคไม่มีใคร เก็บ magazine ก่อนกลัวข้างหลังมาเหมือนกันนะ เอาวะ ไป หาต่อ ไปอยู่ข้างบนนี่หว่าเออ วิ่งมั่วไปหมดเลยตอนนี้เอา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  เอาวิ่งไปไหนเหรอวิ่งไปไหนเหรอหูอย่างผิวเลยว่ะคนแน่ๆตัวนี้ นั่นไง ไอ้คนเมื่อกี้แหละชัวร์เลย เอาแจ๋วมากเพื่อนอย่างนั้น
Attacking objective Bravo two.
แจ่มครับ ผม โอเคไม่มีใคร สไลด์
The enemy is completing
สไลด์ไปกดสไลด์ไปกดสไลด์ไปกดครับผม
and secure this sector.
แจ๋วครับ ไม่ปลอดภัยอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องวิ่งว่ะ โอเค ไม่มีใครครับ
The enemy has taken objective Bravo two.
มีไหมล่ะ มีไหมล่ะมีไหมล่ะมีก็ออกมาดิมีก็ออกมาดินี่แน่ระเบิดควันไปก่อนเออ เอาว่ะ ผมว่าตรงนี้มันต้องมีอีกอะเชื่อปะ ฟึบ แน่เห็นหลังไวๆเห็นหลังไวๆรู้เยอะเราอะรู้เยอะเราอะ อุ้ยรู้เยอะนี่ไง ทิมทิมก่อนได้ด้วยหนึ่งตัว <laughs> มาดิโผล่มา ไม่มีใครเลยเหรอไม่มีใครผมเอาผมเอานะครับไม่มีใครผมเอานะครับ ไม่มีใครผมเอานะครับผมเอานะครับ
Bravo two has been
แจ๋วครับผมไป
neutralized.
วิ่งต่อเลย วู้ฮู้ มีเวลาแถวเนี้ย ไม่มีเหรอไม่มีงั้นลงนะครับผม โอ้โหดูการลง เราลงแบบมีสไตล์คุณผู้ชมเฮ้ยอะไรครับผมกระโดดหยองๆกระโดดหยองๆ
Keep
กระโดดหยองๆนี่แหละครับผม เขาเรียกว่าวิ่งมาคิว เอาว่ะนานๆทีจะได้เล่นดีวูฟทีมันแบบรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันนะเอาดิครับผมจะชนะเอานะครับผมแบบนี้ ขอแค่พี่ขอให้พี่แค่ลงมาขอให้พี่แค่ลงมาก็พอครับ โอ้โหทีมเราแบบว่าอัดแน่นมากตอนนี้ มีปะล่ะ อยู่ข้างบนเหรอ ข้างหลังระวังนะเพื่อนชี้ก่อนชิบหายทิ้งนิวเคลียร์แล้วเหรอ เอาว่ะเจาะไม่เข้าก็ต้องทิ้งอ่ะ ระยะสอง ระยะสองไม่น่าจะมีคน ใครเอ่ย นั่นไงกูว่าแล้ว
Back now!
โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเลยเหรอเพื่อนอย่างเยอะเลยเหรอเพื่อน จัดไป triple ครับ นี่ล่ะไม่รู้ไม่รู้มีใครเปล่า ไม่รู้มีใครหรือเปล่าไม่รู้มีใครหรือเปล่าไม่รู้มีใครหรือเปล่าโอ้โหกูโดนอะไรกูโดนอะไร นี่หมันหมันหมันโอ้โห อ้าว ทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน เกเน็ตไปครับกดผิดกดถูกเว้ยเนย
Held the line and your sector is secure.
ชนะเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้โห อย่างสุดนะครับ
Operation complete.
บอก เลย
Well done.
เอาว่ะคิวไปกี่ตัววะเนี่ย ขอดูหน่อยเถอะ โหห้าสิบสี่ตัวเลยอะคุณผู้ชมเฮ้ยอย่างสุดนะครับสามสิบตัวน่าจะมีบอทบอกเลยนะ เอาว่ะ เป็นการใช้ skin ปืนและ kill ได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ นี่เท่อยู่คนเดียวบอกเลยนะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็ด้วยครับนี่ โอเคคุณผู้ชมครับก็ผ่านพ้นกันไปนะครับนะสำหรับ AKM Skin New Dawn นะครับนะรุ่งอรุณวันใหม่นี่เองครับคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเซตที่เอ่อตัวเกมให้อุปกรณ์มาได้เจ๋งมากนะเออสำหรับความรู้สึกผมนะเพราะว่าผมก็ซื้อ skin มาก็หลายกระบอกนะครับนะมีตัวนี้แหละนะโดนที่สุดแล้วกับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยคือเข้ามือจัดนะครับนะไม่มีอะไรติชมเลยครับแต่มีอยู่นิดนึงนะที่มันจะเป็นแบบว่าอาจจะไม่ใหญ่โตในขนาดนั้นก็คือเรื่อง scope นะครับนะจริงๆแล้วอะ scope ตัวนี้มันมันก็ใช้ได้แหละนะแต่พอเวลาผมจะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ยิงเนี่ยมันจะต้องซูมระยะที่สองก่อนก่อนที่จะเข้าเป็นเออเลเซอร์ใช่ไหมมันเลยทำให้เราขาดตอนบางจังหวะนะครับนะถ้าใช้เป็น dot หรือใช้เป็นกล้องที่ซูมได้แค่ระยะเดียวนะแล้วเปลี่ยนอีกทีนึงกลายเป็นเลเซอร์อันเนี้ยน่าจะเข้ามืออยู่ครับนะคุณผู้ชมเออเอาว่ะเอาเรื่องอยู่นะครับนะต้องรอดูอีกกระบอกหนึ่งครับนะว่าผมจะได้ไหมครับนั่นคือ ซี ไอ สิบเก้า นะครับนะเออส่วนเอ่อ จี สิบแปด ที่เป็นปืนพกเนี่ยผมได้มาแล้วล่ะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีว่าเซตที่มันได้มาเนี่ยมันจะดีเหมือน AKM ตัวนี้หรือเปล่าครับนะแต่เท่าที่ผมดูมา ซี ไอ สิบเก้า มันมีไฟฉายติดมาด้วยว่ะเออช่วงหลังนี้ skin นี่ติดไฟฉายเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมนะโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ